สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องคำหลวงเมืองยางนะคะ วันนี้น้องก็มีนัดกับเพื่อนนะคะ วันนี้จะไปทำของกินกันนะคะ เต็มผักไปทำของกินนะคะ แต่ของกินอะไรยังไม่เฉลยนะคะ ติดตามคลิปนี้จนจบก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะขับมอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนนะคะ ที่หมู่บ้านป่าใหม่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็เก็บใบตองมา เช็ดใบตองนะคะ เพื่อที่จะห่อข้าวกันจิ้นนะคะ นี่เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำข้าวกันจิ้นนะคะ สุดไทยใหญ่นะคะ
นี่ก็
พูดคุยอันแห่งมันแห่งเขาบุญมือมันเหยียบเทคกันมันกันห้องก็ มองเห็นทางยาวอ่ะ
ข้าวนะ ครบให้
เออ
มันหมายในก้ามันรอ
นี่ก็เป็นข้าวเจ้านะคะ
เอาอันนี้เราเอาอันนี้
ข้าวเจ้าที่เราหุงไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะปรุงเครื่องมันนะคะ ปรุงด้วยเกลือผงชูรสนะคะ
ไอ้หัวก็ใส่เจงเราก็ปอสุกินก็ ใส่อันนี้ใส่อันนี้อุ่นๆอันหนักแข็ง
เหมือนกันอยู่ว่ามันลดกันลอกกันมันก็อันนี้ใช่ ถ้ามันลอกกันก็เรื่องหมอลีพัว
เออก้อยมัน
อื้อมาละยิบ
เหมือนกันจัน
อืม
ก็ก็ไม่ก็ยิบนุงเหรียญเนี่ยก็
ยิบนงเหลนอ่ะ
อืม
แล้วนะคะ
เราคือ
ตอนนี้ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ
นี่เรานั่น
นี่นะคะ เชฟ เชฟทำข้าวกันจิ้นนะคะ
ทำจังนูดอย่างนั้นหมายเนี่ย
นี่นะคะ เราก็ตำให้มันเข้ากันนะคะ
กี่กี่มันออกจากไหน
ตอนนี้ก็กำลังจะใส่เลือดหมูนะคะ
เพราะว่าที่เอาทอง
เลือดหมู
ไปถึงหมดละ
นั่นนะ
เลือดหมูนี่เป็นเอาสวนตีไหนมันก่อ
เดือดโกง
เลือดกง
อ๋อ เลือดกง
เลือดโกงเลยอย่างทีเนี้ย
อืม ใส่เลือดแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนเดิมนะคะ
อืมเลือด
หั่นหอมแรง
นอ
หมอตา
ต้องไว้บ่อยแน่ ไอ้เกิดดังคือ
เฮ็ดก็เฮ็ดอันตั้งปุ่นอันนี้
นี่นะคะใบตองก็ไปเอาที่สวนมาเองนะคะใบตอง
มันปลาไม้เนี่ยเขาจะปลาลงก็มาเฮ็ดอันตั้งอ่ะอันนี้เฮ็ดเดียวหวานเฮาจากนี้อันเดียวตัวนี้อ่ะ
เอาที่สวนมาเอง เราก็ปั้นปั้นมันเป็นทรงนะคะ
แต่ไอ้มันหมกขับ
เข้ากันจิ้นนะคะ
มันจะติดมือไปแน่
นี่จะไปอันยาวมาหน้าก็นี่
อันยาวหนังแม่นี่
สาวสาวทั้งนั้นเลยนะคะ สาวในหมู่บ้านป่าใหม่นะคะ
ก็ไอเป็นได้
<laughs> คนนี้ชื่อว่า น้องบัวหอมนะคะ
ไปพังคนมาขับเสียงตัวก็โมบาจีเขาพูดว่าก็เป็นจีก็ไม่รู้กัน
ส่วนคนนี้ก็ชื่อว่า น้องปินคำนะคะ
มันนี่ก็หลักตัวเดียว
เป็นสาวทั้งนั้นนะคะ สาวเต็มไปหมดเลย
เจนี่ก็
ส่วนสาวคนนี้นะคะชื่อว่าหานหน้านะคะ
มันจะเป็นไทยวิดีโอนี้พอเดียวมือเลย
อืมอืม
ห่อใส่ในหนีกันหนึ่งอะ
วันบุญโกเฮ็ดวันชิงโกเฮ็ด
มันต่องมัดเนาะมันต่องซุกซักเนาะ
น้ำมันต์น้ำเปรี้ยวว่ะฮะ
ข้าวกันจิ้นนะคะทำเสร็จก็ใส่ในนี้ไว้นะคะ
ที่สมาธิว่ะ
แล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ
โอ้บนการมานะ
เพื่อนก็ช่วยกันทำนะคะ
แล้วก็
ส่วน <laughs> เราก็ต้องจับกล้องนะคะ เพราะว่าไม่มีตากล้อง
อะไรนะสิ
นี
น้ำ
่ ห่อไว้ตองเรียงกันไว้แบบเป็นแถวสวยงามเลยนะคะ
มันก็มาถูกมือเปิด อันนี้กินกินมาสู่ใส่มือ
สูไหมสู
อาชีพสุดเจได้
จุดหมาย
ออกมากระสับมันอยู่เลย
กับที่ที่กันกันนั้นแต่ก็สีนี้
เอาเลยนะเธอ <laughs> คิดเรื่องคิดเรื่อง
ใครถ้ามันเนาะอี
หลายเยอะหลายเยอะ
หัวใจก็คือเอาไม่เท่าที่หมอจังตบอะเหอะ
ปอเยอะนะแม่
หลายเยอะตัวอีหนึ่งหลายเนี่ยนะ
หนึ่งปอบหนึ่งปออยู่
เออใช้มันนะ
มันได้ยาวอยู่เนี่ย หลาย
你媳妇了。
โอ้ยอะ
เออหลายเยอะเนี่ยโหกันเนี่ย
เนาะ ก็เรียนจัง
ที่ซิมไหน
ใส่ไป ชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ปั้นปั้นอีก
จำไม่ได้
ใส่ไป ชิ้นที่สองนะคะ
น้ำเรานี่ปกติเขาที่กับยินสุดนะ แต่ยินสุดไม่ใส่เงินให้ทางมา
อืม
ไข่ทางนี้พอตัว
ใช่ไหม
ยังไม่พอสวยเท่านั้นที่ครองใจผู้ชาย
แง่ คำคม
ผู้หญิงอย่างเราต้องอย่าหยุดสวยเหมือนกัน
เฮ็ดช่องอ่านเนาะนั่งอันอุ้งไง
ไปไปทำตัวกันเลย
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว ก็ จัดเรียงเป็นแถวอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปนึ่งนะคะ
มันก็เจ็ดสาย แล้วก็เอาหมกคุบไปมันนี่มันเป็นไรให้นี่ให้นี่ก็มันสุดใส่
เอออ่ะอ่ะซีนอนนี่ก็ไว้ไรพี่ที่เจ็ดเพิ่นก็มาบ้านนางนี่เออสุโคเขาว่า
เอาไว้ตองโหมไม่เอาเนาะเดี๋ยวโหมยังไงกันเนาะ
ลองโฮมก็เอา มันสูงก็เอาหมกคุบ
เนาะ
พอพอมันจังคุบก็พออัน คุบพอมันคุบหลายก็คุบ นั่งข้างๆโฮม
ก็ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปล้างผักหั่นผักกันนะคะ
เอ๊ะกับบีตัวเนี่ย
จะไปนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ จะไปนึ่งแล้วนะคะ
ไปเอาปะจับดีเดี๋ยวจะเป็นกับไปก่อน
<laughs> เออ ควันขโมงเลยนะคะ ไฟยังไม่ติดอีกเหรอ
จับยาว
อ๋อเจ้าเอาอ่ะ
เอาบอก
ไฟติดแล้วนะคะ ก็นึ่งข้าวกันจิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้มันสุกอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็จะไปเล็ดผักนะคะ รอให้มันสุกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ไฟเรื่อยๆ
แต่ว่านั้นเนี่ยอันตั้มไปดีนะตัวนึงเลย
ไม่กันไร
เอาไก่อันกลุ่มมัสซุบะ
โลกาล้ออันตายนะ
ตอนนี้
อ๋อ ช่วยกันเด็ดผักนะคะ
อันนี้เป็นเรียกว่าผักกัด
สาวสวยๆ นี่ก็เขาเรียกว่าผักอะไร
ผักสลัด
ผักสลัดอ่ะ
ไม่ไม่
ผักสลัดใช่ไหม
เยอะๆนะ
เออผักสลัดผักสลัด
เออ ผักสลัด
เป็นแม่งเนี่ยดูทูยัง
มันใจ
ผักสลัดออร์แกนิก
ตั้งเลย
ผักสลัดออร์แกนิกค่ะสดๆร้อนๆ
สดสดร้อนร้อน ทุกมานี่จะเข้าไปในนั้นหมดแล้วนะ
มันชิ้นเปียกนะ ดีขึ้นมา
โปอยู่พักซะแน่
อันตูตั้มมาที่นั่นมันเลย
ไหน
แล้วเลยตัวใส่ชุ่งไว้แล้วก็หมดติดขนาดละ
ที่เขาตีเขากินขนมเจ๋งเลยปีเนาะ
อันนั้นหวานคนเนาะ
เออปัดในน้ำหรือนึงก็เลยเออ
เนาะเขากินมาเสียงเนาะ
เออนี่แบ่งอีเจ้มันไว้ให้เป็นคนน้อง
อันนี้เป็นเป็นเรียกผักเออผักอีหยังอันเนี้ย
กะหล่ำปี
อ๋อกะหล่ำปี
ผักกะหล่ำ
ก็อีซองไว้กัน ในบ้านก็ที่เฮ็ดช่อง YouTube
เป็นไร
ยังไม่เสร็จอันนี้ต้องล้าง
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องไปล้างก่อนนะคะ ผักชีกะหล่ำปีแล้วผักสลัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสร็จตลก
จะไปล้างนะคะ
เอาไปขายอันนี้
ไฟกาไว้ไฟแรงก้อน
เพื่อนก็จะตำมะละกอให้กินนะคะ
แต่ดี
รอหน้าบ่โอ้ติแล้วสายชุดที่ไหนตัวจะสร้างอะไร
ตำมะละกอตำธรรมดาหรือว่าที่ตำปลาร้า
นอสายอาดาวนู่นกันนี่หลังนี้ป้อซ้ำนมนี่หลายก๊อกนำลานำ
ตำปลาร้า อ๋อ จะตำปลาร้านะคะ ซื้อที่ไหนมา
หัวพี่พี่คุณตา
นี่
แสนหกหมื่นสอง
รู้จักคนนี้
ตู้ใส่อะไร
น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ
แสนหกหมื่น
มาใส่เบอร์ก็จุงเงินเลย
อันสองหมื่นเจ็ดเป็น
เอกจุน
ไปกินอยู่
เป็นก็ชื่ออะไร
กัน
เอ่อ
ของ เดือนก็จุด
ปอกก้นแบบจะข้นกว่านี้น่าจะยี่ห้ออื่นเนาะ นี่ไม่ค่อยข้นนิดนึง นี่ไม่ค่อยข้นนะคะ
นายหัวหอมกลมฮะ
ไม่ใช่ไรหมูหืน
นี่ก็ ทุกๆวันนะคะเขาก็เปิดร้านส้มตำขายเต้าหู้นะคะ
พูดคนเดียว
ใส่พริกกระเทียมเกลือน้ำปลาใส่อะ ผงชูรสแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็
ห้ามเค็ม
นี่หมักกอกขี้หนูลองนะคะ
สามรสเป๊ะๆโอเค
หมักกอกขี้หนูดอง
อ้าว
น่าจะอร่อยอยู่นะ
เป็นจ้า
เจอหมักกอกกิน
นายก็วันสุเนี่ย เชื่อเชื่อใจได้ไหมเนี่ย
ก็เชื่อน้องกินมาถึงหมด
ก็จะลองชิม กำอร่อยติดใจหรือ
หมอน้องปลาสุเสียงเหรอ
เห็นแน่เรียนน้อง เมีย
ปลาสุในเสียงเหรอก็ว่า
จ้ะน่ะสุมิน้องอ่ะ
ก็มันก็เบี้ยรอเขาที่ให้เขาเสียงประตูจีนแล้วก็ขยายเขาเสียงประตูอ่ะ
ก็เรียนมาอยู่ คือเราในอยู่กับวันไหนท่านพาเรา
โอ้ย
ใส่มะละกอลงไปเลยนะคะ
อยู่มักตัว
ไปหลานนี้เป็นใครสั่งเลยแล้วน้ำถั่วน้ำเต้าหู้
ป่าที่กินแม่ไม่กินอยู่นี่แน่
แล้วก็ส้มตำ
ไม่กินนะ
มีอันปิ่งอย่างของอ่ะ
ดู
ออม
ดูไม่เจอ
ผสมเลยด้วย
อันปิ่งนี้ไม่อยู่ไหนอีอี
อ๋อ ไม่อยู่
ที่ของเขาจุ๋มปีหนู
ยั่วๆจ้ะ
ส้มตำยั่ว
ส้มตำยั่วๆจ้ะ สีมือสาวนะคะ
อืม
แหม
โอ้ my god โอ้
ปวดแล้วปวด แล้ว
my god โอ้ my god
อืม
เกือบไปแล้ว
ยั่วได้ยั่ว
เนี่ยเกี้ยมกว่ายังหอมหอม
ไหนเดี๋ยวผม
ไปเอาน้ำปลาร้ามา
ทำปลาร้างั้นตำไม่เป็นหน้ากล่อง
อืมเป็นน้ำปลาร้าที
น้ำมันใช้บนไหนเลยมันเส้นลำลัง
มันมันพอตำถั่วเล่นจัน
โอ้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 คนคน
เป็นคนอร่อย
ใส่มะเขือยั่วๆนะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แซ่บเบอร์
เปิดอันนี้อันไหนเปิดเปิดตั้งอันไหนอันนี้สิบหกหนา
นี่ละ
เปิดแจ้งตรงอ่ะ
อ๋อสิบสามแต่ก่อน เออสิบหกเป็นที่จะลีลีนเป็นไหนเป็นที่จะเปิดอันนี้ เขาที่จะ
น้ำมะขามมัมสูง
ให้หูกูจะรอเอาออกก็เตรียมรอ
เปตามีแปดสิบหก
เออ
ก่อสร้างที่ผม
นี่จานที่สองนะคะอร่อยเกินจานที่สองมาอีกแล้ว
ฉันอ่ะ
เว้ยเว้ยไก่
นายเป็นครูว่าพองเราเอา
นี่ก็ ตอนนี้ก็กำลังเจียวหอมแดงอยู่นะคะ อืม เจียวหอมแดง นี่นะคะตอนนี้ก็กำลังเจียวหอมแดงอยู่นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย หอมเนาะ
อืม
กินเลนกว่าไหน
ปรุงลงไหนเหรอพี่น้อง
หลายย่อน้ำมันมันใหม่นะเดี๋ยวมันสุกแบบแข็งปะ
อืม
ไม่รู้ก็มาตั้นด้วยท้องหนูมาด้วยแล้ว
ให้ตัดไปที่นั่น
ถ้ามันก็ตายโม่เคยตายหนูเนาะ
จะได้กินแล้วนะ
เบี้ยใหม่ ไม่ได้เลยนะ
ข้างนอก
สุก
อ่ะ
เสียนะ
อ่ะ
จำได้เอาเอาปูมาแน่หมายหัวหน้าเอาใหม่แน่ใหม่นะ
ในโง่เดี๋ยวนี้
อันนี้นะคะ
เราจะได้กินข้าวส้วมแล้วนะคะ
ก็มันได้มาส้วมมือเป็นห้องน้ำ
เข้ากันจิ้นอ่ะ ห้องยักษ์เนาะห้องยักษ์หรือกำไส้แห่งเนาะ
ถ้าเขามาว่าเขาสมมากก็ขอให้บายอยากเนี่ย
เขาส่งขึ้นป้าเลือดแห่งอันนี้ นี่ลองแกะดูนะคะว่าสุกหรือไม่
เมื่อกับไปนอกกับไปนอกกับไปนอก โอ้มาเนาะ
ตองมันสุกกันสิเนาะ
อืม
ตองเหลืองอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกอย่าง เออ
สุกแล้วนะคะ เราก่อนน้องคนใหญ่ปัดแตกแล้วนะ
อืม มันตัวเขาโหตองจื้อบาก็แบบหูตั้งกะตั้งปลายมันนะ
<laughs>
สุกยาว่า
นี่สุกแล้วนะคะข้าวกันจิ้นของเรา ดูใกล้ๆเลย
อืมใหม่ อืม
กำลังร้อนอยู่นะคะ
ต่างเขาเกย
ตังเกยยัง
อย่าเพียงมันว่าน้อยหนอ
เหมือนอาทิตย์ตัวไหนตัวเฮ็ดแบบมันมาจางเกลือกับเอาเกลือแต่มันมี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 ล่อ
เดี๋ยวออกมาทางไหน
อ้าวอ๋อมันไหน
มีมีมีล่อแหละเจ้มเกลือแบบบงนี้ ขนาดกับเอาเกลือเลยเพราะแต่เป็นอันนี้
รอดรอด
ร้อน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 
รอด
เออหอมหอมหมูสิเนาะ ไอ้ ควันตกลัง
ไอ้บอกว่าหวานว่าอย่างข่อยบ่
ควันเตะจมูกนะคะ
กินมันผ่านแล้ว
นี่เอาตีนี่ไหนไม่ได้ป่ะ
เออก็มันลืมอยู่อ่ะมันตัวลังไว้เดี๋ยวเสร็จ
โง่จริงๆบ้านมันเองมันก็
อันเล็กเนี่ยพี่น้อง
อันเล็ก
เออก็มัน
กินแล้วก็
หวานนั่นจำเจ้าหวานมั้งเหรอ
ก็มันนาย
ตายแล้วตายอีก
ไม่ มันใหม่หรือ
โอ้ยเจ็บผมมาสิมีอีกหนึ่งกันเนาะ
ความสามัคคีของเพื่อนๆนะคะนี่ช่วยช่วยกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ผมมันมัน มันพอมันเป็น เจ็บปวด มันมันโขยมันไหลตาย
โอ้ย รอแล้วรออีกตัวนึงเนาะ
อู้ตัว
อีวินไปทางมึง
เจ้าเลยเจ้าเจ้าหนานโตโตชนิดเนี่ยก็กลัวมันออก
นี่ว่าหมอนะ ออกเลย
มันอ่อนนี่
จะมาถ่ายไปชี
ไม่อะ
คำคุยใส่ไม่หมูก่อนตัวไหนมันกำหนึ่งก็รอมาก่อยังใหม่อ่อนนะ
ขยันเนาะขยันได้เอาออกตอนหอนนะ
ใช่
ก็บอกว่าคนไหนคือมัน
ตั้งก็คงผิดกันแน่
เออเออ เอ้ยเคลียร์เคลียร์พื้นที่
เออตัวฉันก็ยาว
อารมณ์มันยิ่งใหญ่อะ
เที่ยวแน่น่ารัก
เหรอ
โอ้ย
มือมึงขับเปอะ มือดีฮักอะมือหน่อย จะทอดพริกนะคะ
ไอออก
ทอดพริกแห้ง
เช่าบ่กันนะเช่าอยู่นี่นะ
เราก็คือวันใหม่มาแล้วนี่เนี่ย
เออกินเนี่ยป้ออยู่เนาะช่วงมันกำไรอยู่
อืม
เออ
นี่มีไผจะกินพริกอ่ะมีอ่ะ
เอาผมนี่
จินอิดอิดอยู่จินเที่ยวยกให้ยายา
จีนหือเซลอ่ะ
รอเลย กำไรกินนั่นอีกนั่นก็มันปิดจ้ะ มาละชิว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  เช้าผมนี่
ตัวล้านปูด
อ๋อแม่
เป่าไฟอ่ะเป่าไฟ
อ๋อไอปีบ่าวมาจินแล้ว
ไอพี่เอาไว้
ไอปีบ่าวมันมาโลมันไม่บ่าวอ่ะ
ก่อมมาสังไกสังก่อคาหัน
มันแหลกได้
มอตุ่มปวดแล้วตุ่มหาหมดเลยนะด้วย
ขาย
โอ้ได้ตัว กูไม่ถ่ายกะมึงมันมือนะมันยินดังถ่ายกะ
<laughs> ไต่ไฟอ่ะ
กูตำกับพวกกลางคืนบนเลย ยกไปเลยค่ะ
ได้แล้ว อร่อยหน้าตาเด็ดอร่อยจริงๆเอาบนแตงหนาอ๋อมจ้า
ไม่แป๊บนึงสิ วันนี้แต่งวันนี้วันนี้เพียวไตตัวนึง
มันไม่ใส่สีเจ้าแต่ใส่สีเจ้าใส่
อ่า
โอ้น้ำมันดู
พริกเนื้อมากำลัง
น้ำมันเขาเรียวมากเหรอ
อ่าเอามันตั้งเหรอ
เออใส่น้ำมันเจ้าใส่พริก
โอ้โหเออมาของใส่ก็มาไหล
กลางคืนเนี่ยเอาเกลือเขียวให้นึง
มันนี่นาทีเป็นสบายเอาคือมาอย่างนิบนิบนิบร้อนนะ
อ่ะเราจำเกลือ
จบอ่ะ
ใบเป็นคนนด
ก็จะ
แม่ฉันจ้ะ
ทาน้ำมันนะคะ
ก็ทั้งหมดนั่นแหละ แม่ฉันกับ
น้ำมัน
สมานังหมูเอาค่ะ
น้ำมันที่เราเจียวหอมแรงเมื่อกี้นะคะ
จิ้มมาประจา จิ้มเลยจ้า
แล้วก็ พริกทอด
หนีมาแล้วมันเถินจับไป
กับหอมแรงโดย หน้าเข้า
เออมาแรงนะดิมานานกินดีแล้วกินเลย
กันจิ้นเราเลยนะคะ
ได้แล้วค่ะ กินได้แล้ว
กินได้แล้ว
จะไปเถอะกินน้องปล่อยเลย
โอ้ยังไม่จีนะแต่งมาก
ใส่มันอีกหนึ่งเลย
ใส่กันเลย
ลุกสิเธอ
ลุกสิ
ตบตาได้กินน่ะ
นี่ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
มาแล้ว
ข้าวกันจิ้นของเรานะคะ
มันจะมีหนึ่งเหรอ
ก็ตอนนี้ก็กำลังกินกันแบบอร่อยอร่อยอยู่เลยนะคะ
ไม่ถือว่าเถอะ
นี่
กินมาแล้วนะ
มาละเหอะ มาแล้วเนี่ยมา
กินอะไรมาก
จิ้มมาเลย
ก็ ทำเสร็จแล้วนะคะข้าวกันจิ้นง่ายไม่ง่ายหรือยังไงก็ไป
จิ้มเลยเหอะจิ้มนิดนึงอ่ะ นี่มันจุกก็ได้นะจิ้มมันจุก
ชมคลิปนี้แบบ
ของมือนี่กันอย่ามาเลย
ก
นี่เขาส้ม
็ กินกับผักสลัดแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็ผักชีนะคะ
มัน
ก็
กินไหมป่ะเออหมอต้องหามาใส่
พริกแห้งทอดนะคะ นี่ข้าวกันจิ้นของเราข้าวกันจิ้นแบบ
ใส่ไหมอย่าเอามา
นี่ค่ะนี่
หน้าตาสวยๆอร่อยอร่อยเลยนะคะ
ไม่เลยมันก็จีน
กับ หอมแรงทอดนะคะ หอมแรงเจียวหรือเปล่า
เจียวเจียวทอดมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เจียวเจียว
เอาบอลเอาบอล
ใส่ก็เลย
ก็
นี่ดูมันจะอะไรมันดูว่าเสีย
ขอตัวกินก่อนนะคะขอตัว
มัน
น้องก็ต้อง
ถ้าอะไรถ้าอะไรหมดนี่
ได้ได้ได้
ขอตัวกินข้าวกันจิ้นก่อนนะคะ
ชอบเลยไร
นี่นะคะข้าวกันจิ้นที่น้องไปทำกับเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็เอามาผักคุณแม่กับคุณพ่อด้วยนะคะ นี่ นี่คุณแม่จะกินโชว์เลยนะคะ หวานเหรอ
อืม อร่อยอร่อยนะ
อร่อยเตอร่อยนะเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามเยอะๆด้วยนะคะ ฝากติดตามน้องเยอะๆด้วยนะคะ